สวัสดีค่ะ Hej svenska by Naiiinfinity ค่ะ เรามาต่อการผันคำกริยากลุ่มที่ 3 กันเลยนะคะ เพื่อนๆขาคำกริยากลุ่มที่ 3 นี้ก็จะเป็นคำสั้นๆนะคะเพื่อนๆขานะก่อนที่เราจะไปผันเดี๋ยวเราไปดูเอกสารของคุณครูสมพิษก่อนนะ ว่าอันนี้เนาะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ 3 คำกริยากลุ่มนี้เป็นคำสั้นมากๆไม่มีตัวอตั้งแต่ต้นแล้วแต่คำศัพท์จะลงท้ายด้วยสระตัวอื่นคือ คำเขาเรียกอะไรเป็นคำสั้นๆเนาะเป็นคำสั้นๆนั่นเองนะเป็นคำสั้นมากๆน่าจะเป็นพยางค์เดียวนะน่าจะส่วนมากพยางค์เดียวนะเพื่อนขาเนาะและคำศัพท์นั้นก็มีลงท้ายด้วยสระอื่นที่ไม่ใช่ตัวอนั่นเองนะเพื่อนขานะเดี๋ยวเรามาดูเนาะ นี่นะคะเป็นคำสั้นๆนะคำสั้นๆนะอย่างเช่นนะ บูเห็นไหมสั้นโม true see แคร อันนี้ลงท้ายด้วยสระอื่นที่ไม่ใช่ ใช่แหละลงท้ายที่สระอื่นที่ไม่ใช่สระอนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะเหมือนเดิมนะคะช่องแรกเป็นรากศัพท์นะคะ infinitive นะคะจะลง จะตามท้ายด้วย at หรือว่า yell verb นะครับเพื่อนขาคำเหล่านี้จะตามท้ายด้วย at หรือว่า yell verb เนาะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็น imperative จะเป็นประโยคคำสั่งนะลงจะมีเครื่องหมายตกใจตามหลังเนาะ ช่องที่ 3 ก็จะเป็น present noti หรือว่าปัจจุบันนะคะจะลงท้ายด้วยตัว r นะครับเพื่อนๆขา ช่องที่ 4 ก็จะเป็นpreteritum หรือว่าอดีต dåtid นะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือมีเวลาระบุชัดเจนนะจะลงท้ายด้วย double d แล้วก็ e นะอันนี้คือจะมีพิเศษสักหน่อยนะมันจะต้อง double d นะแล้วก็ e นะ ช่องที่ 5 นะครับเพื่อนๆขา perfect นะครับ perfect นะห่อบวก supinum นะครับเพื่อนๆขาเป็นอดีตที่ไม่มีเวลาระบุชัดเจนนะครับเพื่อนๆขานะลงท้ายด้วยตัว t 2ตัวนะ double t นะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอามาดูคำแรกนะคะคำแรก bo bo ก็คืออยู่อาศัยนะอยู่ bo เห็นไหมคำเดียวคำสั้นๆนะลงท้ายตัว u เนาะอันนี้คือช่องนี้เห็นไหมปกติแล้วคือ ปกติราก infinitive เนี่ยส่วนมากส่วนใหญ่นะจะลงท้ายตัว o แต่อันนี้คือเป็นกลุ่มคำยกเว้นแล้วกันนะนะมันก็มีเห็นไหมมันก็มีนะไม่ใช่ลงไม่ใช่แค่ infinitive ไม่ใช่แค่ลงท้ายด้วยตัว o อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆขาแต่ตัว o เนี่ยลงท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่นะ bo อันนี้ bo เนี่ยมันไม่มีประโยคคำสั่งนะคืออันนี้เห็นคุณครูสมพิษแกขีดน่าจะไม่มีน่าสั่งไม่ได้ว่าจะอยู่นะอยู่หรือไป <laughs> ไม่ใช่นะสั่งไม่ได้เนาะ อ้าวมาช่องที่ 3 นะปัจจุบัน present ก็คือเติม r เข้าไปนะ r เป็น bor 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 นะครับเพื่อนๆขา ถ้าผ่านเป็นช่องที่ 4 ช่องของอดีตมีเวลากำกับชัดเจน preteritum เป็น bodde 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 คืออันนี้คือพิเศษคือมันจะต้อง dubbel d นะครับคือมี d สองตัวแล้วก็ de นะครับก็มี d d แล้วก็ e นั่นเองนะครับอันนี้คือ เขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์ของคำกริยากลุ่มที่ 3 นะ เหมือนกันนะครับช่องที่ นี่คือช่องที่ 5 present ไม่ใช่ perfect นะครับ perfect อดีตที่ไม่มีเวลาระบุชัดเจนนะคะ har bott har bott อันนี้ก็เป็นพิเศษเหมือนกันคือต้องเติมตัว t ไป 2 ตัวนั่นเองนะคะ เขาเรียกอะไรมันเพื่อที่จะสอดคล้องกันบางทีอันนี้ก็ไม่มันก็ไม่รู้ว่าเป็นหลักไวยากรณ์ของมันนะเพื่อนๆขานะที่เขาเรียกพิเศษคือมี dubbel d กับ dubbel t นะครับเพื่อนๆขานะไอ้ที่จุดสังเกตนะ คำต่อมา mår mår คือ hur mår du คุณเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างนี่นั่นนะ mår ไอ้ไม่ไอ้ mår มีนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นถ้าเป็นปัจจุบัน present mår ตัวเติมตัว a เข้าไปนะครับบ้านขาอันนี้ก็เป็น mådde mådde ตัว d สอง dubbel d แล้วก็ e นะ mådde อันนี้ก็ har mått dubbel t นะ har mått นะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวเรามาต่อเป็นคำศัพท์กันนะคะ โอเคเรามาต่อกันอีกสักตัวอย่างแล้วกันนะ true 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 ความเชื่อนะความเชื่อเชื่อกันเชื่อเชื่อความเชื่อ true true อันนี้ก็เป็น true ลงท้ายด้วยตัว a นะบวก a ไปนะเป็นช่องของปัจจุบัน present นะ true ลงท้ายตัว a อันนี้ก็เป็น trodde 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 ลงท้ายด้วย d d แล้วก็ e นะช่องของ preteritum นะ ช่องของ perfect har trott har trott har trott double t ลงท้ายด้วย double t นะครับเพื่อนๆขา เอาเรามาดูคำศัพท์กันแล้วกันนะ sy ก็แปลว่าเย็บผ้านะ sy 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 นะครับเพื่อนๆขาอันนี้คือไม่ต้องผ่านนะเพื่อนๆขาเพื่อนๆไปเปิด dictionary หรือว่า lexicon ดูเนาะ Klä klä การใส่เสื้อผ้านะ klä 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 อันนี้ก็เป็น klä อันนี้ kläder klädde har klätt นะถ้าเป็น sy ก็ sy อันนี้ก็ sy เติมตัว a เข้าไปนะเป็น sydde har sytt Strö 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 ในไม่รู้คำศัพท์ผ่านนะคะ no no ไม่ใช่ no no นะ no แปลว่าได้รับนะการได้รับ no เนาะ no อันนี้ก็ no ถ้าไปปัจจุบันก็ no ตัว บวกด้วยตัว r เข้าไปเนาะ nådde nådde preteritum เนาะถ้าเป็น perfect ก็ har nått har nått har nått นะครับเพื่อนเพื่อนขาเนาะคำกริยากลุ่มที่3เนี่ยมันจะเป็นคำกริยา น้อยๆแล้วกันนะคำสั้นๆนะมันมีไม่เยอะมีไม่เยอะนะมีไม่เยอะเป็นคำกลุ่มน้อยแต่ที่มันจะพิเศษก็มันจะมีแบบว่าการผันของช่อง preteritum กับช่องของ perfect เนาะ เพราะว่า preteritum เนี่ยคือปกติมันจะลงท้ายด้วย det ตัวเดียวใช่ไหม det d i e นะแต่ข้อพิเศษของคำกริยากลุ่มที่3เนี่ยเพราะมันเป็นในคิดว่านะในคิดว่ามันเป็นคำสั้นนะคำสั้นเขาก็เลยแบบว่าต้องเติมเสียงเข้าไปอีกหน่อยนั่นเองนะเป็น dubbel d นะแล้วก็ det นั่นเองนะครับนั่นคือ เหมือนกัน เหมือนกันนะบางทีเขาก็ต้องเติมตัว t ไปเพราะว่ามันจะเป็นการเสียงแล้วกันนะเพื่อนขาเนาะ กริยาช่องที่3ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนขามันก็บางทีก็เจอบ่อยนะคำเหล่านี้ส่วนมากแล้วที่คุณครูสมพิษเอามาเป็นยกตัวอย่างเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเจอบ่อยนะครับเพราะว่าคำไหนที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเราจะจำได้เพื่อนขาจำได้บางทีก็ไม่ ถ้าเราใช้บ่อยๆมันจะจำได้เพื่อนขาถ้าเราจำไม่ได้เราเปิด lexicon หรือว่าพจนานุกรมนะครับเพื่อนขาเนาะเห็นไหม bo เนี่ยต้อง ใช้ประจำอยู่แล้วแหละ hur mår var bor du คุณอยู่ที่ไหนไหมอันนี้คือต้องใช้ตั้งแต่ SFI O B C D ไปเลยนะ Hur mår du เห็นไหมต้องใช้ค่ะต้องใช้นะคำเหล่านี้ถ้าเราใช้คือเราจะจำได้นะครับเพื่อนๆขา นายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Hej då.